สวัสดีครับทุกคน และนี่คือ Planning Meals ประจำสัปดาห์นี้ วันจันทร์ Milk Time นม และ Snowball Cookie Lunch ข้าวอบธัญพืช ซารุโซบะ ดาชิมากิทามาโกะ ไก่ตุ๋นผัก ร็อกเก้ครีมข้าวโพด ซุปมะเขือเทศ และแอปเปิล Snack Time โดนัท twist และแตงโม After Snack ไทยากิไส้ช็อกโกแลต วันพุธ Milk Time นม และเค้กต้นคริสต์มาส Lunch ข้าวหมูแดง ผัดหมี่สีชมพู ผัดบรอกโคลีใส่หมู ขนมจีบฮ่องกง Scrambled Egg ซุปมันม่วง และฝรั่ง Snack Time Rainbow อาลัว และสาลี่ After Snack วุ้นคริสต์มาส วันพฤหัสบดี Milk Time นม และคุกกี้ไม้เท้าคริสต์มาส Lunch บะหมี่ไก่อบ จูม็อกบับ เทมปุระรวม egg roll ไส้กรอกผัดซอสเกาหลี ซุปฟักทองผสมข้าวโพด และกล้วย Snack Time American Waffle และฝรั่ง After Snack มินิพิซซ่า วันศุกร์ Milk Time นม และ Stolen Cake Lunch ข้าวอบข้าวโพด ยากิโซบะ ผัดผักรวม ไข่ตุ๋นฟักบัตเตอร์นัท น่องไก่ตุ๋นเห็ดหอม ซุปมิโซะสาหร่าย และสาลี่ Snack Time ไอติมโบราณ และแก้วมังกร After Snack Papaya and Coconut Panna Cotta.